โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะสุ่มทีมสี่สี่ไปแบกเพื่อนนะฮะ ไม่รู้ว่า เพื่อนจะแบกเราหรือเราจะได้แบกนี่ผมไม่ได้ทำเสียงนะ เสียงผมเป็นแบบนี้จริงๆ อยากเจอเพื่อนที่แบบเปิดไมค์มา แต่ผมก็ไม่เปิดไมค์ ก็ไม่เจออยู่ดี เมาส์ชอบหลอน ถ้าเรายิงไม่โดนวะ
First blood.
เจอจากเข้า Free Fire Max มาเข้า Free Fire ธรรมดาแล้วมัน สอง
Double kill.
โอ้ไม่ได้สามวะเพื่อนก็โหดเพื่อนก็โหดก็เราโหดไม่ธรรมดาจริงเว้ยสุ่มทีมให้เพื่อนแบก อี พี นี้ไม่ได้แบกเพื่อนสุ่มทีมให้เพื่อนแบกโอเคนะมันดีเลยหน่อยๆอ่ะเนี่ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ ลงหนึ่ง โอกาสดีที่จะเข้า
Double kill.
สองคิว ชิวๆยังเป็นคิวเลยครับผมสองคิวนะฮะไม่ได้เล่นนานเลยนะไอ้ไอ้บาเลน ผมไม่มีเลือด ขอเติมเลือดแป๊บนึงผมยิงไม่ตายอ่ะ
First blood.
โอ้โห เรียบร้อยครับผมบาเลตไม่ได้ใช้งาน <laughs> เพื่อนก็โหดเราเรียกไงยิงยังไงผมก็ เอ็ม วี พี อยู่แล้ว โอ้ยแบบนี้ด้วยบาเลตเข้าชาร์จเลยหรือเปล่าหรือว่าจะขึ้นอยู่ข้างบนบาเลตน่าจะ ออกออกไปข้างนอกดีกว่าไม่ได้ เอ็ม วี พี หรอกเอาเล่นตรงเนี้ย ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ นั่นไงกูว่าละ หาที่ตั้งไอวอลไม่ติด ไม่เป็นไรเพื่อนโหดอยู่ละ ยังไงเพื่อนผมเป็นไง
First blood.
สุ่มทีมให้เพื่อนแบกครับผม สุดยอดไปละ
Double kill.
double kill เหลือตัวเดียวสุดยอดไหม เพื่อนโคตรโหดเลย โอ้โหมันมันสมควรลงได้เหรอวะมันลงไม่ได้ ผมไม่ตายด้วยเป็นไง แพลตินัมสองสี่ดาว โอเคเรามาต่อกันในเกมที่สองกับสุ่มทีมให้เพื่อนแบกโอเคเกมนี้ขอเล่น เอ็ม ห้าร้อย นะครับผมเราต้องชนะเท่านั้นอยู่รวมกันไว้ต้องยิงหัวให้เพื่อนดูแล้วล่ะ อะไรฮะ วายวาร์ปได้วายผมขอไม่เล่น
First blood. Double kill.
ผมไม่ได้คิวแล้วผมว่านะ ผมวาร์ปว่ะ หนึ่งหัว หัวเดียวครับผมเกมนี้ผมจะไม่เล่นสไน ประสบการณ์เกมที่แล้ว มันสอนให้รู้ว่าอย่าเล่นสไนโอเคตอนนี้ผมจะวิ่งเข้าใส่ศัตรูนะก็เลยกดติดตามไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้คนไม่มีผู้ติดตามด้วยนะครับ
First blood.
ซ้ำเลยซ้ำเลยกว่าลุกขึ้นมา อยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยหรือเปล่า อ๋อวิ่งไปแล้ว โอ้ โอ้ โคโน่ขึ้นช้าว่ะทุกคน ชนะแล้วเหรอ เพื่อนโหดนะเพื่อนโหดนะ คิวเดียวเหมือนเดิมฮะ เพื่อนโหดนะเล่น ยู เอ็ม พี อย่างเดียวแล้วกัน ฟืนฟรีก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนโหดจังวะ เพื่อนโหดจังวะ เพื่อนเรามันโหดจังอะ
First blood.
ผมขอเก็บเลยแล้วกันผมหิวคิว เอ้าโอ้อยู่ข้างบน ผมคิดว่าอยู่หลังไอวอล หิวคิวเกินไปแบบนี้นะน้องๆอย่าทำตามนะครับผมช่วยเพื่อนก่อนช่วยได้ หิวคิวกันผมไม่ดี ตายเร็ว ยิ่งไม่ดูไม่รู้จุดศัตรูตายเลยไงเพื่อนก็แบกได้อยู่แล้ว ดาวระเบิด โอ้โหดเกินสี่ศูนย์เลยเหรอ เล่นซองควงแล้วกันนะครับผม กินปืนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไอดีอะ ไอดีหลักค่อนข้างที่จะโอเคเลย เพื่อนวิ่งใส่แล้วเรารอเลยนะ เอา กูดาว โอ้เพื่อนเพื่อนแบบ ช่วยทุกอย่างเลยนะ เติมเลือดก่อนเด้อเพื่อน โอ้โห
First blood.
เพื่อนจะโหดไปไหนวะ เพื่อนโคตรสุด เรียบร้อยผมว่านั่นไง
Double kill.
ว่าละ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า โอเค บ๊ายบาย แต่ละคนแต่งตัวตึงๆกันทั้งนั้นเลย